ต่อไปค่ะ คนวันอังคาร ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจอเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ ใบสองเก้าถ้วยนะคะ ใบที่สามหนึ่งถ้วยค่ะ ได้ไพ่ใบถ้วยทั้งนั้นเลย แสดงว่าคุณเนี่ย อาจจะมีเรื่องของความรักมาเกี่ยวพันนะคะ ในใบแรกบ่งบอกว่า ใครก็ตามนะคะที่ คิดหรืออยากได้ของ ที่มีมูลค่านะคะ อะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะได้มา หรืออาจจะหมายถึงช่วงเวลา นี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ คนรักเข้ามาเกี่ยวพันหรือได้ของขวัญของถูกใจจากคนรักก็ได้นะคะ ส่วนไพ่ เก้าถ้วยนะคะ ความหมายของไพ่ก็คือ ถ้าคุณยังไม่มีใคร ยังไม่มีคู่นะคะ ก็คุณก็จะได้เจอเจอคู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ แต่ถ้าใครที่มีคู่แล้วก็ระวังจะเผลอใจไป ไปกับ หนุ่มใหญ่หรือสาวใหญ่ได้นะคะ ที่มีอายุมากกว่าคุณ ส่วนไพ่สุดใบสุดท้ายนะคะหนึ่งถ้วยจะหมายความว่า ช่วงเวลานี้ของคุณ คุณจะมีความรักที่ สมบูรณ์ไปด้วยความสุขนะคะ ความรักมีได้ทั้งคนในครอบครัวของคุณเอง หรือหมายถึงคนรักของคุณก็ได้ค่ะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันอังคาร คุณจะพบเจอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักนะคะ ไม่ว่า คุณคิดหวังอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้สิ่งนั้นมา และสิ่งนั้นที่คุณจะได้มานั้นจะได้มาจากคนที่คุณรักค่ะ แต่ก็ต้องระวังกันนิดนึงสำหรับคนที่ไม่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังการเผลอใจที่จะไปใฝ่ฝันหรือหลงใหลคนที่มีอายุมากกว่าได้นะคะ แต่ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นความรักที่ดีค่ะ ช่วยทำให้คุณเนี่ยมีความสุข และก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ ก็ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ